ขายกล้วยแขกค่ะ หารายได้ไปเที่ยวทะเลพรุ่งนี้ค่ะ อืม อร่อยใช้ได้ค่ะ อย่าลืมอุดหนุนกันนะคะ พวกเราทำเองครับ
ไปส่ง ไปส่งถึงที่ครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ กล้วยแขกครับ กล้วยแขก อร่อยมาก
ก็เป็นกิจกรรมที่ต้องการให้เด็กในหมู่บ้าน ที่อยู่วัดเนี่ย ได้รู้จักหารายได้ช่วงปิดเรียน และรู้จักการใช้ความรู้ที่เขาได้เล่าเรียนมาก็คือวิชาคณิต และวิชาการต่างๆที่พ่อแม่สอน ก็คือเอา กล้วยที่งอม ในหมู่บ้านขายไม่ได้ก็เอามาบริจาค ก็ลงทุนแค่มะพร้าวหนึ่งลูก แล้วก็มีแป้งสำเร็จ จากนั้นก็ซื้อน้ำมันซึ่งลงทุนไม่ถึงร้อยบาท เด็กก็แบ่งหน้าที่กัน โดยบางคนติดไฟ บางคนใส่ฟืน บางคนทำหน้าที่ขาย บางคนทำหน้าที่ทอด ก็ต้องการให้เขารู้จักรับผิดชอบและรู้วิธีการลงทุนและก็หารายได้ ตามพุทธที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือต้องมีตาดี คนที่เป็นพ่อค้าตาดีไม่ใช่ว่า หูตาดีเท่านั้น หมายถึงว่ารู้จักการเลือกซื้อ รู้จักการจัดสรรแบ่งสรรแบ่งหน้าที่ และก็รู้จักในการที่จะเป็นคนที่รับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ตัวเองได้รับผิดชอบถึงแม้ว่าจะได้กำไร ไม่ถึงคนละ ห้าสิบบาท แต่เขาก็มีความภาคภูมิใจว่า สิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องที่ถูกต้อง รู้จัก การแบ่งสรร รู้จักความยุติธรรม แล้วก็รู้จักหารายได้ช่วงปิดเรียน ได้นำมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เอาไปเที่ยวไปซื้ออาหาร ซื้อน้ำดื่ม การหารายได้ด้วยอาชีพสุจริต แล้วก็ลงมือลงแรง เด็กพวกนี้ก็จะรู้จักว่าเงิน ยี่สิบ บาท เงิน สี่สิบห้า บาทนั้นเขาจะต้องเหนื่อย เขาจะต้องลงทุนลงแรง ก็จะมีการรู้จักค่าของการใช้เงินใช้ทอง รู้จักการใช้จ่ายว่าจะต้องประหยัด และสิ่งที่เขาได้คือไม่ต้องไปขอพ่อขอแม่เขา วันละ สี่สิบ บาท สี่สิบห้า บาท เขาก็ได้ซื้อข้าว ซื้อน้ำกินแต่ละวัน นี่คือความ ภาคภูมิใจของเด็กๆที่รู้จักการลงทุนลงแรง หารายได้และการร่วมมือ พวกนี้เขาก็จะไปเที่ยวทะเลกัน โดยการขายกล้วยทอดนี่แหละ
ค่ะ วันนี้หนูมาขายกล้วย อีกแล้วค่ะ ห้าบาท